สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 16 มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้ Nuis ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ภาคเหนือก็ยังคงเย็นกว่าภาคอื่นๆนะคะ จากลมตะวันตกระดับบนค่ะ ช่วงบ่ายฝนเพิ่มขึ้น 40% ค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวในตอนกลางวันค่ะ กับมีฝนประมาณ 10% หมอกควันฝุ่นนะคะ ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในช่วงนี้ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ขณะที่บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก ชลบุรี และระยองค่ะ และสำหรับภาคใต้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรค่ะ และในวันที่ 16 นะคะ วันนี้ถึงวันที่ 25 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ และก็มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งด้วยค่ะ และสำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และในระยะนี้นะคะ ยังไม่มีปัจจัยค่ะ ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศที่รุนแรงนะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย